สบายดีป้าลุง ค่ำมาฝนตกอีกแล้ว ฝนตกยิบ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  แม่เฒ่าเฮ็ดหยัง เออ พ่อดาวกำลังสิหมกปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่ โล 5 ขีดพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่อ้อยได้ขึ้นมานะ
เอาโล 5 ขีดบ่ บ่แม่นโลครึ่งบ่ซะ
เออ ก็โลครึ่ง
เอา 5 ขีดนะครึ่งหนึ่งวะ เออ
โอ้ย จองสิฮัก เลือด
ปลาค่อใหญ่ คั่วเบิดเลยบ่นี่นะ
เบิด
คั่วเบิดโตเลย
นี่หอม กันซอยเลย เบิ่งสิเอาทิ้งมาค่ะ
อ่ะ ใช่ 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 โตเจ้าได้นะพ่อดาว อยู่หม้อ
หากบ่ใหญ่แต่ของพ่อน้องหลี พ่อน้องหลีใหญ่กว่า หอยมัน
ประมาณโลบ่พอบ่นะ
อันของพ่อดาวนะ
ตั้งก่อน
ก็มีหมากเล่นนะ ก็มีหมากเล่น
อ่ะ จะไปใส่พริก ไปใส่พ่อดาว
แจ่วเอา
ฮะ
แจ่วเอา
อ๋อ
ไปจะให้ลูกให้เต้าคนเนี้ยกิน
อันเฮาว่า เอาจักหมากเฮาว่า
โอ้
มันเนี่ยเฮาบ่ได้ยินเลยเนาะ
ของหลีดมาแล้วปีนี้ ปีนี้แล้วสิมาตลอดเลย ไปมาหมดเนาะ
นี่เฮาสิไปเก็บหอยเฮาก็ลืมซ้ำ
โอ้ย
มื้ออื่นก็จะเก็บเว้ย ชีวิตยังอยากคนนี้นี่นี่
แฟนโตจะขึ้นมาอยู่บ่
ฮะ
แฟนโตจะขึ้นมาอยู่บ่
ขึ้น เห็นบ่
ไม่ให้
เอาจักยามใดสิขึ้นก็บ่ฮู้
มันค่ำก็บ่ต้อง
บ่ให้ขึ้นเฮ็ดอันใด สิใส่สากแบตเฮาก็บ่มี
โอ้ย
มันหนักเด้
ของกูสากได้คือกันของมึงน่ะ
สากบ่เข้าของไผก็ได้
แม่นๆ แล้วตัวเองบ่เปิดตักคือมันสิเข้าได้ได
อ้าว เปิดอยู่หน้าปากตัวนั้นน่ะ
สากคราวเดียวมันก็เต็มหมดเลย สายสากด่วนไป
เอาไปสากโลดมันไม่น่ามันถอดออกเดี๋ยวจังหน่อย
สากบ่พอ 30 นาทีก็จะเต็มหมดเลย
เห็นบ่ คือตัวบ่จัก
นี่แหละ มันนั่น เป็นสายสากของมันเลยได้น่ะ
สายสากของรุ่นซัมซุงโดยเฉพาะ
ที่หากระสาขาวอยู่ตะกี้นี่
เฮ้ย เดินมาขาว
ปลาหมกปลาค่อใหญ่แต่เฮิงแล้วเนาะ
โอ้ คันบ่มานบ่ได้กินเด้อ
ได้กี่คืนอยู่ตัว ผักก็บ่อยากเขาเลย
ฮะ ผักปลานะ
ว้าย ผักบ่อยากเขา เจอมีด
เมื่อวานนี้ไปดาวรถการับจ้างพุ่นได้ไหมคะ โอ้ย
วานนี้
เออ
ได้เท่าไหร่
200
มาแผ่นบ่ 200 บาทบ่
เออ ได้ 200 ร้อยนี่แหละ 200 เงินนี่แหละ
โอ้ยเนาะ ยังบ่แค่นี้หลักเนาะ คนเก่ง
เนื้อจากเป็นวันเอา
อันนี้ได้
จะเป็นเห็ดเป็นมันหนักแต่ยังได้ฮอตลอดอยู่บ่
<laughs>
500 บาทนะ
คนแนวกะอ่อนกะขาด มันโลกบ่ได้หลายติ
น้ำเลย
แต่มันผสมอยู่แล้ว
ค้ามได้ใส่แล้ว
ค้ามได้ยังมีช่องหมานะฮะ ไปซึ่งนะ
หนึ่งค้าม ไปขางรถแล้วมั้ย
ช่วยทีนี้ นี่ค้ามนี่ ช่วยสี
เบิ่งใกล้ๆปะลุง
เปิดแผล
นี่มาค้ามช่วยทีอ่ะ น้ำมีดนี่ ค้ามส่ง
มาครับโอ้ย
โ
บ่เป็นหยังลูกคุบหนูบ่
แบบ บ่เอาต้มบ่เอาตัวกลางเอาตัวถุงแห้งนั่น
น้องเนย ได้กาดจักมัด
16
น้องเนยได้16มัดน้องหลีได้จักมัด
21
น้องหลีได้21นะชาเด้
อันตัวเธอเลย
เออเอ็ดหมัดหนึ่ง
15 บ่ เออ ได้15มัด เก่งเก่ง เอ้ยเพิ่นพื้นเด้อเพิ่นไปจะเลยเพิ่นกะ น่ามาห้ามพื้นบ่ เออมาห้ามดีใจบ่ ดีใจบ่ที่ เพิ่นอยู่กับย่าเพิ่นสองคนแม่เอาแม่อยู่ห้องแม่ ใช้เอื้อยเด้ ใช้เอื้อยห้ามเด้หาจิโลกาอยู่บ่ โอ้ย เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อเสือกัดเด้อ มาหาแม่เด้อ เปิดเพลงให้ฟังได้กว่าอยากฟังเพลงเด้ ฟังเพลงเด้ฝนก็ยังตกริมอยู่ตลอด ฮะ
ไม่จะไปผมกัน ไม่จะไปดังกัน
ใช่ใช่มันแล้วไป
โอ้ยดมมึงพบเลยอีกห้ามหน่อยฮะ กี่มัน มาดมเลย มาดมมึงพบเบื่อ
มาดีใจอยู่ เออ
ใจยัง
ดีใจแล้วที่เอื้อยมาอยู่กับยาสองคนนี่
มันดมพบเบื่ออีกแล้วเมื่อกี้นี่
มันมาแต่โลกาปะลุงเอ้ย เจกาอยู
มันดมพบเบื่อ่อีกแล้วเมื่อกี้
โลกกัน เจกาอยู่
โอ้ยตกไม่
110
เฮ็ดตกเด้ ไม่
มึงยัดหน้ามันส่งเล็บยาวมันเป็นเล็บได้มันน่ะ
มันตกเว้ย เว้ย แทงกันนะฮะแทงกัน
นี่ละ มันคือดินเลย
แทงกันแทงกัน
กันเลย
ดม
เดี๋ยวเบิ่งห้องหรือเมนมันเหรอ
มันบ่ไข่ใช่บ่แม่
บัวป้าผู
ปลาตัวผูเนาะ กินข้าวกับมะขาม กินขาอ่ะ บายรถ
มาค้างมาถึงเลย ไปมาเกียดเอง ลุกใส่
เอามาพี่ฮะเอา
สวัสดีพี่น้อง
มาพี่เหี่ยว มาไอ้มาทายให้ นี่ไงผู้มก
หัวเนี่ยปนกันกับขีดแน่
ใส่ผักน้ำแน่
แซ่บ
ใหญ่ปลาเบิ่ง2-3 ปีนะปลาหรือ4 ปี
จนแดงเชื่อ พันนี่นางเป็นหยาดเว้ย ปลูกกระบุยเผา
แล้ว แบบว่า
จนมันแดง
มันตัวใหญ่แห้ง ใหญ่แม่มัน
ตัวผู ปลาไม่ได้ไข่ดอก เนี่ยไอ้ที่จอมันเนาะขีดมันเลยเนาะ ตอนนั้น
เอาส่ำพอดีงามอะนะมันใหญ่แล้วมันก็ใหญ่โพดเนาะ
เอาหมูใส่แล้วหมูใหญ่ๆเลยยามัน
เอาส่ำสองตอนสามตอน
กินแสบใช่ได้หรือดี
ใช่ละ
หัวเนี่ย หัวเราก็เอาออกไปแต่หัว
อ๋อสมุกของ
มกใหญ่
กินจนแดงเนาะ เห็ดน้อยก็เห็ดน้อยที่ค่ะก็ดีค่ะ
พอดีสำนักพอดีงาม
ต้องอยากพ่อ
มกหนึ่ง5,000 กีบ อ่ะ
อู้
บ่ได้ขึ้นดอก
โอ้ยล่ำซื้อเลยนะ
ขายหมูขาเป็นกี่เฮาสิเมา
เขาไปซื้อกินเบิดมือ
เฮาสิเมาเบิดนะ
อันนี้10,000นี่เขาจะจังได้เนาะ10,000เท่าตอนนี่
20 บาทพอเด้อ
โอ้ยไปตอง
10 15
ก็ไม่จะพอนะจะเอาหน่อยเถอะดิ
ก็ได้ว่าสิบ่หลายปานนั้นเอามาแต่เก่าคือเหลือ
ง่อยปลาตัวใหญ่เว้ย
หมก
ตัวนี้ลืมตักตัวนี้ ไปมุกแล้วลืมตัก
เอาน้ำนัวมันใส่น้ำมันจังแซ่บ
น้ำนัวสิ
อาหารแรงพี่น้องเอ้ยมันบ่โซกก็บ่มานอีหลี
ปลาคอใหญ่
บ่มานก็บ่โซก ก็เลยรวมกันเป็นว่าโชคหมาน ก็ประหยัดได้ไปอีก
ประหยัดเงินไปอีกในกระเป๋า
ถ้าบ่รู้ไปก็บ่ได้กิน
ก็ได้มากก็ให้อันเราพอได้ซื้อยาสูบ
เราอยู่
เราก็มากินอยู่นี่แหละ นำกัน
ลืมตัก
โอ้ตอกเอามาเบิดเลย
มาให้อีกแม่เฮีย
หมกพี่น้อง
เบิ่งวาง
ปอด
วางไว้
หมกใหญ่
วางไว้นี่มันได้เป็นสาม
เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ยนั่นล่ะ
วางไปตรง
บ่งามก็อย่ามัน
มันได้สามมุกนะคุณ ตามไปตรง น้องก็ใหญ่ครับ
ทางพี่ก็อยู่กับน้องใส่น้องเฮ็ดหยังกินนมบ่
อันกินน้ำ
ให้น้องหน่อยกินนม หิวข้าวบ่แหละ โอ้โหหิวข้าว <laughs> อดเอาอดเอาจักหน่อยก็ได้กิน
โหเยอะกว่าเดี๋ยวนี้
กินจะพอ
ตัวหาเก่ง
กันต่อกัน
ดูหูจักอีกในขอกในครับ กูบ่เกิดก่อนยังบ่หูจักเนาะปะลุง
ไม่ใช่ นี่ตัวนี้
เด็กน้อยกูมึงนี่ไว้นั่นใช้เงินเด้
ตัวนี้ เอ้ยจะโหลดอันนี้เขาไปเปิดดูว่าบุคคลยัง
ใช้เงินนะเอาโลดเอาโลดใส่ถุงมาหำใส่เป๋ามาหำ
จะโหลด แอปเบิ่งไลฟ์สด
เป๋าเด้กระเป๋านี่
ไม่ใช่เลย
เป๋าหน่อยใส่เอาใส่
เกมจะได้ใส่
เออเอาใส่
ผมมีเกม
ใส่เป็นอยู่บ่เด้ใส่ได้อยู่บ่เด้
มีสองหวัง
โอ้ยให้ใส่ถุงดูใส่เป๋าดู
เอ้ย
เฮ็ดหยังเนาะเนาะ
เกมครับเบอร์ดีทำแบบ
เอาเงินใส่เป๋า
ครับพอใส่ให้มะ
เอา บ่เพิ่นเฮ็ดเอง
มา เออใส่กระเป๋าของมาถือออกมาถือออกมาเอออย่าลงอย่าลง
บ่ต้องซอยมันดอก เออ
ลื้ออย่าลงมา
เด็กเด้อแบบสีดำเกลือ
เก
เก่่งนะใส่เองก็เป็นเก่งเก่งลูกเก
ง
เด้อสิ่ลองขอเงินนะเพิ่นเด้อขอเงินแน่
ง
ขอเงินแน่ฮะขอแน่เงินนะขอแน่
บ่ว่าสิ
ขอแน่
เออ
บ่หายเด้อ
ขอแน่ ไปซื้อขนมนี่นะฮะ
เปิดทีวีบ่ เปิดทีวีเบิ่งดู
มาเบิ่งละครดู
ฮะ ขอเงินไปซื้อนมหน่อยไว้
ขอเงินแน่ขอเงินแน่
ขอเงินไปซื้อนมเนี่ย
บ่ว่าสิบ่
ขอแน่ยกให้แน่
เฮ็ดอันนี้ฮัมเฮ็ดอันนี้ no no ว่าสิ เฮ็ด no no ใส่เอื้อย
เอ้ย โอ้เขาบอกเขาทานมาขาย
เพิ่นอยากซอยพ่อเพิ่น
บ่ซอยก็อย่าลูกบ่ซอยเอาโคมนี่ฮะเอาโคมนี่นี่
เจอบ่เฮียเพิ่นจะเหี่ยวมากบัดนี้
ใส่หัวน่ะ
มันไม่แต่ยาก
มันคนละรุ่นนะมันบ่ถือไปที่มันรุ่นตัวนั้น ไปดูมันบ่ไปใกล้พอสิตีไปลงไปไปไป
ยาว
พอสิให้พอสิให้
ไปไปไปปุ๊บปุ๊บ
ทางนี้ก็ยาวเม็ดเดียวอยู่เยอะจักเม็ด1 2 3 4 5 6 7 8
ตอนนี้ก็ ใส่หม้อหนึ่งไปแล้วปลาลุงเอ้ยแต่ยังบ่ทันได้สุกแล้ว แต่หลายหมกตัวบักใหญ่นะเนาะ โลหะ หนึ่งใส่ซึ่งก็สิสุกไวกว่าหวดถ้าหวดนั้น สุกช้านี่ ปิดไว้ก่อนจัก30 นาที
ให้เอาอีกแล้วนะก็ได้
ผู้ซอยแป้ง
เบิ่งดูเล็บนะจะลองเห็นอันนี้ดู จะกันนะ
พอแห้งมากคักบัด
หน่อยยังมาขาดทางในเนาะ มังดู เต็มแตกแล้ว
จะลองเห็นแขนทันดู เห็ดดู
ทานบ่ทันได้เบิดเนาะ
บ่เบิดทานอยู่ได้อยู่มือ
ต้องเห็นจะแค่ดู ดักกันยังไม่ช่างหน่อยเจ้าเล็บยังหน่อยไม่เจอครับไม่ช่างหน่อยใช่ ไม่เห็นเลยใช่
หมอก็มักซ่อมนะ เจ้าบ่ทันได้ปิดได้บ่
น่ะ กูว่าเขาปิดห้องบอกอยู่ กูไปขอในเฮือนปิดได้อยู่
เจ้าอาบน้ำแล้วติ
ว่ากูอาบเบ็ดกูเดี๋ยวกูก็หย่าแล้วกู
แต่บักหำนอนพุ
คุณน้ำบ่แม่เฒ่า
บ่ได้น้ำแต่นี่ อาบมือเทื่อสองเทื่อ
ดอกก็มารับน้องดี
ขึ้นมาเล่นนำน้องพี่
ห่วย มันอยากนั่งอยู่ตู้ก็นั่งเลย เอาอันนี้
ได้บ่ทน ตายเลยบ่โทรทัศน์ก็บ่ได้เบิ่งฮอดหนังบัดนี้
สบายดีป้า
ตายก็ตายเบิด โอ้ ปุ่มปวดกดก็ตาย
ตกลงมา
มันกดมันตายน่ะ มันบ่ได้ตาย แต่ของบ่ได้กดแต่เทื่อ กดแต่อยู่หน้าแล้วก็จบ มันจะว่าตาย
พ้อกันใหม่เด้อป้าลุงเด้อ ล้างขนมให้หมอหน่อยๆ